โรคมะเร็งปากมดลูกเนาะซึ่งเขาจะพยายามให้เด็กเนี่ยได้รับตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะก็ทำวิจัยมาแล้วแหละว่าป ห้า นี่แหละกำลังพอดีเลย ซึ่งเป็นช่วงที่ยังไม่ผ่านการมีเพศสัมพันธ์เนาะซึ่งมันจะทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนมันมีผลดี มากของคนที่เคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์มาแล้วเราไปฉีดนะคะเนาะก็อันนี้ผู้ปกครองเซ็นได้อ่านได้เซ็นแล้วใช่ไหมเอ่ย
เสร็จแล้วครับยินยอมกันหมดครับ
เซ็นแล้วเนาะโอเคดีมาก ก็ส่วนมากอาการข้างเคียงก็จะมีแค่ปวดบริเวณที่ฉีดนะคะก็ถ้าปวดเราก็สามารถประคบเย็นได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก แล้วก็ถ้ายังไม่หายกินยาแก้ปวดได้แล้วก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากเวลาที่ฉีดเนี่ยสามารถประคบอุ่นได้นะคะแต่ส่วนมากก็จะไม่ได้เจ็บนานขนาดนั้น เนาะ โอเคประมาณมดแดงไฟกัดนะ เยอะเนาะ โอเคแล้วก็ป หก ป หก ป หกมีกี่คน สิบสามคนมาครบไหม ครบเนาะโอเคป หกจะฉีดป้องกันบาดทะยักนะคะทุกคนป ห้าฉีดแค่ผู้หญิงป หกฉีดป้องกันบาดทะยักทุกคนเนาะ ทีนี้ พอพวกหนูพวกหนูฉีดเข็มนี้แล้วมันก็จะคุมได้ยาวๆคือสิบปีเลยนะฉีดแล้วเนาะตอนอยู่ป หกเขาก็จะไม่ฉีดซ้ำให้อีกนะคะ ก็จะประมาณนั้นเนาะอาการข้างเคียงไม่มีอะไรก็แค่ปวดเหมือนกันแต่ก็ปวดไม่เยอะนะก็จะประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวป ห้า ผู้หญิง อ่ะป ห้า ผู้หญิงลุกขึ้นมาเลย
ใบโพ ตอนเพื่อนโดนฉีดก็อันนี้นะ พักหยุด จะพักหรือเปล่า
อันนี้
อืมกดพักก็ได้เราจะได้ไม่ต้อง ต่อหลายคลิป เธอก็อ่านเลย
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ป หก ด้วย
สัมภาษณ์ตอนไหนก่อนก็ได้ที่เขาไม่ยุ่ง
รู้สึกยังไงคะ อันหนึ่งแบบ
น่ากลัวค่ะ
รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกกลัวค่ะ
รู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้นมากเลย
ยังไงคะ
รู้สึกกลัวมาก
รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ยังไงคะ
ไม่ตื่นเต้นเลย
รู้สึกยังไงคะ
โหดเฮีย
รู้สึกยังไงคะ
ดีจัด
รู้สึกยังไงคะ
เยี่ยม
รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกอะไร ยังไม่รู้
นะคะ
easy อะ
รู้สึกไงคะ เอาอีกิฟรู้สึกไงคะ
ตื่นเต้น
รู้สึกไงคะ
ตื่นเต้น
รู้สึกไงคะ
ตื่นเต้น
รู้สึกไง
ตื่นเต้น
รู้สึกไง
กูไม่อยากฉีด
เอาเอาหรือยัง
แบบ
ครับวันนี้ก็มาฉีดวัคซีน ป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับ นักเรียนชั้นป .หก และชั้นป .ห้า
นะ เราจะฉีดแขนข้างที่ไม่ถนัดนะคะ เนาะข้างไหนที่เราใช้เขียนหนังสือไม่ต้องฉีดเดี๋ยวมันจะปวดเนาะเดี๋ยวเราเขียนหนังสือต่อไม่ได้เราเขียนข้างไหนเอ่ยหนูเขียนข้างนี้ใช่ไหมเออแปลว่าเราต้องฉีดข้างนี้นะหนูเขียนข้างซ้ายเนาะ
นี่เราต้องฉีดข้างนี้อ่ะเพราะหนูถนัดข้างนี้
อ๋อได้ได้ได้
ถามความรู้สึกคนถ่ายเป็นยังไงบ้าง
เสียวแบบเสียว
เคยผ่านมาแล้วตัวปห้า
ๆโอ้แต่ตอนปห้ามันไม่ได้เจ็บเลยนะ
เออไม่
มันเจ็บไหมไหนบอกน้องสิ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
มันมันเหมือนกับมดกัด แถมยังป้องกันเลย เชื้อไวรัสไอ้นั่นด้วย
มันเหมือนแบบดันเข้าไปในอันนั้นแล้วก็หยุดเลย
ยืนเข้าได้นะลูกไม่เป็นไร จะได้ เปิดเปิดเปิดเจอ เจอโอเค อ่านิ่งนะ
คนแรกเก่งเก่งเก่ง
อ่าลูกอย่าขยับนะ
คนต่อคิวจะเจ็บกว่าคนโดนฉีดอีกนะ
ไม่ร้อง
เจ็บไหมจ้ะ
ไม่ร้อง เนทหันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่
แนนทำไมหน้าซีดจังเลย
กูอยู่ตรงนี้กูอยู่ตรงนี้ ถนัดข้างไหนซ้ายขวา
ก็เข็มนิดเดียวนะ
ฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้าท่องไว้ในใจท่องไว้อย่างนี้เข็มยาวยาวยาวทิ่มไปที่แขน
แนนทำไมหน้าซีดจังแนน ใจเย็นๆนะ
อ่าอ่านิดนึงนะอย่าขยับนะ
อืม ไม่เก่งนะแนน
อ่าโอเคเก่งมากเลย
ได้ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย
อ่าโอเคค่ะ
เอาเลยเอาเลย
ขออยู่หลัง
ไม่ตามบัตรที่เราส่ง เนี่ยฟ้ามีผู้บ่าวมายืนให้กำลังใจด้วยด้านหลัง
โซโซไม่เจ็บเลยไม่เจ็บมันแค่เหมือนแรงดัน
ปหกแล้ว
อืม
หมอหมอหมอทำเบาๆเลย
อ่ะมาเอาข้างไหนคะข้างนี้เนาะอย่าขยับนะ
สั่นมาก ฟ้าอยากเก่งฟ้าอยากเก่ง
หัวใจจะวาย
ไม่ใช่จะวายตายแล้วอีกนิดนึงนะคะ
ไม่เป็นไร
น่าฟินมากไป
อื้อไปอื้อไป
อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวติดให้ก่อน
อ่ะไม่ต้องไปมุงมามา
โอ้ไม่เอา
เลิศเลิศ
อ่าโอเคลูก
ไปเลยเข้าฟ่าง
ไหนคนไหนต่อ
เปิดแขนเลยเข้าฟ่าง
จับมือไว้ อย่าดิ้นเด้อ
เดี๋ยวนะลูก
ดิ้นได้กิน กินเป็นยา
ดูผู้บ่าวด้านหลังนะมายืนนะให้กำลัง
ผู้บ่าวให้กำลังใจเหรอ
ไม่มี แค่เพื่อนกัน
แค่เพื่อนเนาะ
อย่า อย่าเบียดสิ
ทางแค่นี้
อย่าเบียด
ใจเย็น
ถิงพูดเยอะจัง
เป็นยังไงลูก
เดี๋ยวกูให้หมอหมอแทงแบบสองเข็มสามเข็มเลยคิงอะ
อย่า แค่ปห้าไม่ใช่ปหก
แล้วปหกต้อง
ปหกเจ็บกว่าเดิมนะ
เจ็บนิดหน่อย
นี่ไม่นิดหน่อย เขาเพื่อนเพื่อนบอกว่าเจ็บมาก เพื่อนบอกว่า
จริงเหรออ่ะเจ็บนิดนึงนะลูก
มนอยากบอกไว้บอกไว้ต่อย
เฮ้ยเขาคือไม่ได้ว่ะ
ไม่ร้อง ไม่ร้อง
อ่าเรียบร้อย
เย้ถึง
สบายจัด
แรงก็เหมาวันนี้ด้วยเลยบัตรทะยักของผมน่ะ
ไม่เป็นไรเอาแค่นั้นแหละ ของกล้องตัวเองเอาเอาแค่นั้นก็ได้ค่ะ
เพื่อนบอกว่าตอนเด็กมันเจ็บ
ตอนไหนเอ่ย ตอนที่ยาเข้าไปใช่ไหม
อย่าจับ ต่อยจับเดิมนะ เอาจับมือ โอเคจับมือหมอเขาจะฉีดข้างนั้นจะไม่จับ
ขอก่อน
อย่า อย่าทำ หมอแพ้
ปห้าคือตัวสูงกว่าหมอละ
น่ากลัวว่ะ
อ่ะนิดนึงลูก เดี๋ยวน่าจะติดให้ก่อนนะ
โอ้โหดูดิเจ็บว่ะ
เรียบร้อยค่ะไหนคนสุดท้ายเหรอ ยังยังไม่หมด
หมอน่าจะ
อ๋อ เบาจริงไหมต้องลอง
กลัวอะไรขนาดนั้น โอ้ดูเข็มดิ
เดี๋ยวปหกถามคุณป้ายืนซิ ไปหาคุณหมอก่อน เอาคนอื่นนั่งก่อน อ่าคนนี้ครับเพื่อนเคยแจ้งว่าเพื่อนเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวแล้วก็ไปรักษามากับที่อุบลนะครับ เพื่อนเลยบอกว่าฉีดได้หรือไม่ได้ก็เลยไม่ไม่กล้าฉีดครับ
บาดทะยักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปหกเนาะปหกฉีดได้ค่ะมันมันไม่ได้มีผลต่อการสร้างเม็ดเลือด
ได้ยินหรือยังเอาไปฟังคุณหมอไป
เดี๋ยว
คุณหมออธิบายหน่อยครับขี้เกียจอธิบายแล้วครับ
แล้วแล้วแล้วยังไงได้ให้คีโมเหรอหรือว่ายังไงคะ
รักษาตั้งแต่เด็กแล้วมีปัญหาด้วย
อะไรนะ
อืมเจ็บว่ะ
ตรวจเลือด
สู้ๆนะจ๊ะ
อ๋อแล้วแล้วเขารักษาเรายังไงบ้าง เขาให้คีโมเหรอเคมีบำบัดเหรอ เจ็บนิดนึงนะลูกหรือยังไงครับ อ๋อแล้วตอนนี้ยังรักษาอยู่ไหม อ๋อรักษายังไงตอนนี้กินยาหรือว่าเป็นเคมีบำบัดคะ ไปตรวจเลือดเฉยๆเนาะโอเค ก็ไม่เป็นไรนะมันฉีดได้อยู่มันเป็นป้องกันบาดทะยักเฉยๆ ใช่ เรียบร้อยค่ะ
ว้าว
แต่ว่าเพื่อนไม่ได้เอาเอกสารอะไรมาเลยครับคนนี้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปให้แม่พาไปที่อนามัยก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะคุยกับแม่ด้วย
เดี๋ยวให้ปู่เพื่อนพาไปก็ได้ครับปกติ
ได้ได้ค่ะ
เพื่อนทำร้านเค้กอยู่ตรงนี้ครับเดินผ่านไปครับ
ได้ค่ะแบบว่าบางทีอาจจะต้องคุยกับผู้ปกครองกลัวเขาแบบกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าบางทีบอกเด็กไปอาจจะไม่ได้สื่อสารใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวให้ผู้ปกครองพาไปได้เลย
ไม่รู้เรื่อง
โอเคลูกสุดท้ายแล้วเนาะ ข้างไหน
มานะ
ข้างนี้เนาะได้ได้
ปุ๊บปั๊บมานี่ นะ ไปเซ็นขออนุญาตอยู่ไหน บัตรประชาชน พรุ่งนี้ใครจะมาส่งเธอที่โรงเรียน วันจันทร์ใครจะมาส่งเธอ
ข้างนี้เนาะ
ก็คุยกับที่บ้านให้เรียบร้อยแล้วก็เอาอะไรสอง
แขนไปเลย
มันเป็น
อย่างนั้นถือ
สาม
แต่เกิด
มาด้วย
อ๋อโอเค
วันจันทร์ก็ให้แวะไปอนามัยก่อนแล้วค่อยมาโรงเรียน ฉีดไม่ฉีดก็ให้ตาไปฟังไปคุยเอาเข้าใจไหมครับ
อ่าเจ็บนิดนึงนะลูก
ถ้าไม่ฉีดจะยิ่งไม่ได้ฉีดวัคซีนก็จะเป็นตาย
อ่าโอเค เดี๋ยวติดให้ก่อนนะแป๊บนึงนะ
โอ้ไม่เหรอ
อ่าเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวปหกปหกรอดอ
รู้สึกไงอ่ะ
รู้สึกปกติ
แน่ใจ
รู้สึกสู้
ไม่ร้องเหรอ
ไม่ร้อง
แน่ใจ
ฮะ
ไม่ร้องเหรอ
ไม่
ของเจนี่คือไม่มีการขยับ มันมีการแบบชิวๆจะแต่ทำไมปากซีดๆวะ
อย่าพูดใส่หูกู
กูเริ่มซีดแล้ว
ขยับนะ
ทำไมปากซีดๆวะ
ขยับนะนิดเดียว ปวดไหม ปวดอยู่ครับ
ไม่กล้าไปดิ
อ่ะโอเคครับ อย่าขยับนะ
อย่าขยับนะตู้เข็มหักมานะไปผ่าตัดโรงพยาบาล
เยี่ยมมาก
ในเซฟกับในเพชรออกไกลๆครับไปไม่ได้เกี่ยวอะไร วุ่นวายหมอเขา
อ่าโอเคเดี๋ยวติดให้ก่อนนะอย่าเพิ่งนะ
โตมือสั่นแล้วทำไมโต
โอเคลูกไปแล้วครับ
ไม่เป็นไรมากครับ
อ่ะเอาข้างไหน
ตรงนี้ครับ
โอเค เปิดแขนไว้เลย เพื่อนจะ
สองเข็มนะเธอ
นิ่งครับ
ตอนเช้าฉีดนี่ ตอนบ่ายเราไปไหมเดี๋ยวครูพาไปฉีด
นิดนึงนะครับ
เดี๋ยวครูพาไป
เจ็บไหม ไม่ครับไม่เนาะนิดนึงนะ โอเคครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวติดให้ก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวตอนบ่ายครูพาไป เออเธอรู้มัน
เรียบร้อยครับ มาครับ
แตกเลยดิ
มาข้างไหน คนนี้ข้างซ้ายใช่ไหม
เอาลงเสร็จเดี๋ยวครูพาไป ตอนบ่าย ไม่ฉีดไม่ได้เลยนนท์ ก็ไม่เอาตัวนี้น้อยมันยังไม่ได้ฉีดวัคซีน สุนัขบ้า
นิดนึงลูก
จะจะเสี่ยง หลังจากนี้เจ็ดวันเธอก็จะ
ปวดไหม
เป็นโรคกลัวน้
ปวดเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวติดให้ก่อนนะ
ำไม่มีทางรักษา ตายอย่างเดียว
ปวดปั๊บเลยใช่ไหมครับโอเคครับ เสร็จแล้วครับ
มา
โอเค ไหนมันจับตรงไหน อ๋อ อ๋อ นี่เหรอรอยนี่เหรอ อ๋อ แมวตัวเองหรือเปล่า
ยิ้มหน่อย
นิ่งๆก่อนนะ
ยิ้มหน่อย
อ่ะ นิดนึง เจ็บไหม เดี๋ยวปิดให้ก่อนนะ อย่าพึ่งนะ
บักโดน
เสร็จแล้วครับ เจ็บก็จะว่ากูหก
อย่าเกรงลูกอย่าเกรง
เอาฟังนะ
อ่ะหันหน้าไปนู่นหันหน้าไปนู่นเออ
เราทำเราเราแบบผ่อนคลาย มันจะเจ็บไม่เยอะ
ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเอ้า
เอายิกกูเอายิกเอายิกยิกเอายิก
ขยับมานี่ขยับมานี่
ผู้ผู้ปล่อยมึงจะดิ้น
เออ
มันมันไม่ปล่อยใหม่อยากขยับใหม่
อย่าขยับลูก
ฟังนะ ถ้าถ้าถ้าตอนที่หมอก็แล้วเอาเข็มเข้าไปแล้วเราถกแขนกลับมันจะได้แทงสองรอบเนาะ ดังนั้นคือให้นิ่ง มันจะเจ็บไม่นาน
มาอยากเก่งใหม่ปล่อยปล่อยแขน
อย่าขยับอย่าขยับอ่ะอ่ะอ่ะหันหน้าไปนู่นไป
หันหน้าไปนู่น
หันมาหากูนี่
โอเค
หันมาหากู
โอเค
ยังมองเข็มอยู่เลย
หมูเห็ดเบาๆด้วยหมู
เฮ้ยปีที่แล้วก็ฉีดปะ
ฉีด
โอ้ ใช่ไหม
แต่มันจะเจ็บกว่ารอบที่แล้วไหม
อย่าอย่าอย่าถกแขน อย่าถกแขนแป๊บเดียว
ระวังร้องไห้แล้วอยู่ช่อง
แป๊บเดียวนะ ถ้ามันจะได้แทงสองรอบนะโอเคไหม
มันดึงแขนกูเลยอ่ะ
ไงเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เจ็บไหมอุ้ย มันหยิกกู
จะขยับเด้อ
จิ๊บ ดีไหม
เดี๋ยวติดก่อนติดก่อน
ก่อนแป๊บนึง อ่าไปเอาบัตรฝั่งนู้นเด้อ
เดียมาหากูเดีย
อ่ะเสร็จแล้วลูก
เร็วเร็วเจ็บมาก
เอามา ขยับมาเลย โอเค
เหลือไม่เจ็บ
นิ่งๆก็ได้
อืม
คุณฟ้ามารับแฟนหน่อยแฟนจะเป็นลมแล้ว
อ่าทำเบาๆเบาที่สุดเลย
อย่ายิกอย่ายิก
อย่าขยับเด้อ
หนูก็ต้องนิ่งๆนะ เดี๋ยวจะทำให้เบาที่สุดเนาะ แต่ว่าตัวเองต้องนิ่งก่อนอย่างแรก
อย่ายิกกู อย่ายิกกู
ฟ้ามารับแฟนสิแฟนจะเป็นลมแล้ว
อย่ายิก
อ่ะนิดนึงลูก
อย่าหยิกครับพี่
อย่าขยับนะ อย่าขยับแขนนะ มันเหมือนตอนหนูอยู่ป ห้า ปะป ห้า ก็ประมาณนี้ไหม อย่าขยับ อย่าขยับ แป๊บเดียว แป๊บเดียว เสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ
อ่า ไปเอาบัตรฝั่งนู้นนะ มาคนไหน ตัวเองใช่ไหม
ค่ะ
เสียวดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวแขนตรงๆอ่ะมันจะได้ไหม
อ่ะมา
อย่า
อ่า นิ่งๆก่อน นิ่งๆก่อนเร็วๆถอดเข็มแล้ว ถอดปลอกเข็มแล้ว นิ่งๆก่อน แป๊บเดียว
ขยับนะ
อย่าขยับแขนนะ
อย่าขยับลูก
แป๊บนึง แป๊บนึง
หยิกโต๊ะเป็นว่า
อ่าโอเค อ่า เสร็จแล้ว ไปเอาบัตรเลย มา ทำไมหนูแต่งตัวไม่เหมือนเพื่อนล่ะลูก
ไม่มาโรงเรียนเหรอ
เพิ่งมา
หนูอย่าขยับนะ มันก็จะเหมือนปีที่แล้วแหละ เนาะโอเคนะคะ
เกยิกต่อ
ลูกอสมปะเนี่ย ใช่ ลูกอสมนะ อ่ะอีกนิดนึงลูก อย่าขยับนะ
ว่า
โอเค เสร็จแล้วไปเอาบัตร มา ข้างนี้เนาะหันหน้าไปทางนี้
ไม่ได้ฉีด ปห้าฉีดเฉพาะผ่ามดลูก
เฮ้ยคุณหมอหนูกลัว
ค่ะอ๋อไม่เป็นไรเหมือนเหมือนปีที่แล้วนั่นแหละ
ยิง สู้
ปีที่แล้วเราก็เราก็ได้ฉีดใช่ไหม
ถ่ายเฉพาะหน้าอย่างเดียวเลย แต่ครูไม่ถ่ายหน้าอย่างเดียวเลยเธอไม่ถอยออกมาเลย
ให้เห็น react อะครู
หืม
ให้เห็น react
นี่ตอนนางใบโพฉีดก็ถ่ายนางใบโพให้หน่อยนะ
เจ็บนิดนึงค่ะ
นิ่งมาก
นนท์ไม่ตัดเล็บ
เก่งเก่งแขนใช่ไหม
ปห้ากับปหกครูจะตรวจเล็บ
เลิศเลิศ
ไม่ตัดเล็บตั้งนานแล้วเอาไว้ฟ้อนเล็บน้ำค้างทำไมไม่ตัดเล็บหนูเอาไว้เล็บไปทำอะไร
มาคนต่อไป เรานี่ ใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ อืม อ่านิดนึงนะ อย่าขยับแขนนะคะ
จะไปหยิกมันคืนสิ
แทงแล้วแทงแล้ว
กลัวอะไรนักหนา
แทงแล้วแป๊บเดียว โอ้
โอ้
โอ้เสร็จแล้ว ยังไม่ทันไอ้นี่เลย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว หมดหรือยังคะ โอเค เอาข้างนี้เนาะ
มึงไปให้กำลังใจพ่อแม่จริง ไม่ต้องมา
ไปละไปละ
อ่าลูก
ไปละไปห้องไหน โอ้
เจ็บนิดนึงนะคะ
นู่นไปห้องคอมนู่นไป นักเรียนอยู่เยอะอยู่
โอ้ย
นิดนึงลูก เสร็จแล้วค่ะ หยิบให้นะ โอเค
ไป